ในยุคนี้
ฝนหลวงต้องเจริญ
เยี่ยม <laughs> อันนี้คือของขวัญที่ให้กับ สิบเอ็ด ปี ของกรมฝนหลวงนะครับ
ครับ
และเห็นต้องเห็นหน้าเห็นหลังนะท่านนะ
ได้ครับได้ครับ
<laughs>
นอกจากเราจะเป็นหน่วย หน่วยงานที่กำกับดูแลในการแก้ไขปัญหาเรื่อง เอ่อหาน้ำให้กับเกษตรกรแล้วเนี่ยเรายังเป็นหน่วยงานสนับสนุนภารกิจอันสำคัญหลายเรื่อง เรื่องหมอกควัน เรื่องดับไฟป่าเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เป็นภารกิจหนึ่งที่เราเข้าไปมีส่วนในการแก้ไขปัญหาให้สภาพอากาศในการแก้ไขปัญหานั้นดีขึ้นครับ
คิดอะไรไม่ออก
บอกฝนหลวงช่วยได้ทุกเรื่อง
ช่วยได้ทุกเรื่อง ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
สอง หนึ่ง ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วยนะคะ สำหรับการเปิดงานพิธีเปิดบ้านฝนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าฝนหลวง Open House นะคะ วันนี้ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว แล้วก็จะมีกิจกรรมกันไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ
ความจริงแล้วนี่เราวางแผนมาตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามารับตำแหน่งแล้วนะฮะผม ผมประเมินสถานการณ์แล้วว่า ในปีในปีนี้ ในปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับเราจะต้องเจอสถานการณ์อะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ในเรื่องของหมอกควันในเรื่องของฝุ่น และก็ในเรื่องของภัยแล้งและก็สถานการณ์เอลนีโญ ผมได้มอบนโยบายตั้งแต่วันที่มารับตำแหน่งให้กับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ย ให้ทำแผนทั้งแผนระยะสั้นและแผนระยะยาว นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เป้าหมายหลักนี่ก็คือการการเติมน้ำในเขื่อนก่อนนะครับเพราะว่าภารกิจหลักของกรมฝนหลวงเนี่ยก็คือก็คือหาน้ำ แก้ไขปัญหาภัยแล้งเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำก่อนนะครับในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ จะเข้าสู่ภาวะของของน้ำในเขื่อนเนี่ยมันมันเหือดแห้งนะครับก็เคยการปฏิบัติการในการเติมน้ำในเขื่อนหลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็เข้าสู่ช่วงที่ เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับ ช่วงฝนทิ้งช่วงไปแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ความแห้งแล้งอากาศหนาวแล้วก็ความชื้นสัมผัสเนี่ยมันน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดที่เกิดขึ้นเรื่องของการเผาป่าและหมอกควันในช่วงนี้เป็นทุกปีแล้ว นะครับก็ได้สั่งการให้ให้เตรียมแผนต้องยอมรับอย่างนี้นะครับว่ากรมฝนหลวงเราเนี่ย เป็นหน่วยงานสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นในภารกิจในเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยการการการแก้ไขปัญหาเรื่องหมอกควันเนี่ยก็เป็นภารกิจสนับสนุนให้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าวนี้ หลังจากนั้นมานะครับหลังจากที่แก้ไขปัญหาเรื่องหมอกควันแล้วเนี่ยสถานการณ์สถานการณ์ในการปฏิบัติการเรื่องหมอกควันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะ ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราเราเราควบคุมลำบากแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นภายในประเทศเนี่ยเราแก้ไขสถานการณ์แล้วมีวิธีการจัดการในหลายหลายหลายวิธีด้วยกันนะครับเล่นการการฉีดพ่นน้ำโปรยละอองโดยใช้เครื่องบินในการโปรยโปรยเพื่อให้มีเกิดฝุ่นละอองอันที่สองเนี่ยก็คือการการไอชั้นบรรยากาศเนี่ยมันทำให้มันทำให้เกิดการกดอากาศและไม่ทำให้การระบายของหมอกควันเนี่ยมันขึ้นไปได้เพราะนั้นเนี่ยภารกิจของฝนหลวงเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ในการที่จะให้เกิดช่องระบายอากาศเพื่อที่จะให้การ สะสมของฝุ่นละอองเนี่ยมันเบาบางลงนะครับ ผมว่าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเราจะเข้าสู่ภาวะของความแห้งแล้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในขณะนี้ เรามีการเตรียมแผนในการที่จะสนับสนุนในเรื่องของ สถานการณ์ภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้เนี่ยก็มีองค์ประกอบหลายอย่างด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าในช่วงในช่วงภัยแล้งเนี่ย สภาพอากาศไม่อาจจะเอื้ออำนวยต่อปฏิบัติการฝนหลวงนะครับเพราะว่าการปฏิบัติการฝนหลวงไม่ใช่ว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะฝนตกทุกครั้งไป มีองค์ประกอบเรื่องความชื้นสัมผัสเรื่องความความเหมาะสมของสภาพอากาศซึ่งเราก็มีเครื่องมือในการที่จะวิเคราะห์สภาพอากาศก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนระยะสั้นระยะยาวในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้เราก็ทำเป็นระยะอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นปีที่ที่อาจจะรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมาเพราะมีสถานการณ์เอลนีโญเข้ามาด้วยเพราะนั้นเนี่ยในขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเราก็มีความมีความขาดแคลนอยู่นะครับในระดับหนึ่งอันที่สองก็คืองบประมาณเนี่ยเราก็ได้มีแผนสำรองนะครับงบประมาณปีนี้ปีหกเจ็ด หกแปดเนี่ยเราก็ดำเนินการตามแผนปกติแต่ว่าเราก็วางแผนว่าในปีที่เกิดสถานการณ์เอลนีโญนี่คือปีหกเจ็ดเนี่ยก็อาจจะขอการสนับสนุนจากทางรัฐบาลในเรื่องของงบกลางอะไรต่างๆนี่ถ้าเกิดว่า งบประมาณไม่เพียงพอซึ่งแผนอย่างนี้เราก็ได้ได้ได้เตรียมไว้แล้วครับในการที่จะนำเสนอ ตัวเลขคร่าวๆในขณะนี้เนี่ยก็มีก็มีหลายปัจจัยด้วยกันผมว่าก็ก็ประมาณห้าถึงหกร้อยล้านนะครับแต่ว่าอันนี้อันนี้เป็นแผนของเรานะแต่ว่าการได้รับการสนับสนุนเนี่ยจะจะจะได้เท่าไหร่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่านี่คือความจำเป็นที่ทางกรมฝนหลวงเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องการแก้ไขปัญหาต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือต้องมีงบประมาณ ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะถูกมอง มองว่ากรมฝนหลวงอาจจะปฏิบัติการที่ไม่ไม่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าหลายอย่างที่คนไม่เข้าใจ นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการขึ้นปฏิบัติการแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่ามันสามารถที่จะทำให้ฝนตกได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็พยายามจะสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนว่าวิธีการจัดการนี้จะต้องทำอะไรบ้าง ครับ
เอลนีโญที่มันรุนแรงขึ้นนะคะ เราจะต้องมีการปรับแผนไหมคะท่าน
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เฉพาะอย่างที่ผมนำเรียนแล้วว่ากรมฝนหลวงนี้เป็นเป็นหน่วยงานสนับสนุน เป็นหน่วยงานที่เสริมเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้ต้องบูรณาการจากจากส่วนอื่นเช่นกัน
ยังไงบ้าง
คือคือคือขณะนี้เนี่ยผมผมให้ทางกรมเนี่ยนะฮะเขาชี้แจง ซึ่งเขาก็ชี้แจงมาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วแล้วก็ตอบข้อข้อซักถามที่ที่ที่ครอบคลุมกับปัญหาข้อร้องเรียนแล้วเช่นว่าการการประกวดราคาครั้งนี้เนี่ย ดำเนินการมาเป็นครั้งที่สี่ มีการยกเลิกไป คนที่มีคุณลักษณะที่เข้ากับองค์ประกอบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งที่สี่เนี่ยก็มีการปรับปรุงแก้ไขการปรับปรุงแก้ไข ที โอ อาร์ เนี่ยไม่ใช่ปรับปรุงแก้ไขให้มันลดคุณภาพนะ แก้ไขปรับปรุงเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นั่นหมายความว่าก็เปิดกว้างมากขึ้น โดยเฉพาะเงื่อนไขที่บอกว่าหนึ่งการจัดหาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยการการจัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของสิ่งของที่จะต้องเป็นเป็นสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยมันมีระยะเวลาเช่นอาจจะส่งมอบ สามปีห้าปีบางทีมันมันไม่ทันกับการต้องการเพราะฉะนั้นประเด็นหนึ่งที่ที่ที่ผมได้รับข้อมูลมาขณะนี้ก็คือว่า หนึ่งการส่งมอบที่จะเป็นประโยชน์กับทางราชการ อันที่สองก็คือการดูแลรักษาหลังจากที่มีการซื้อขายไปแล้วเนี่ยอันไหนที่ให้ประโยชน์กับราชการมากกว่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่างบประมาณที่ตั้งไว้เนี่ยถ้าหากว่า มีการเสนอราคามีการแข่งขันแล้วเปิดเปิดเปิดให้มีการเข้ามาหนังสือเชิญชวนแล้วเข้ามาเข้ามาบิดเนี่ยนะฮะ แล้วใครสามารถที่จะเสนอราคาที่เป็นประโยชน์กับทางราชการ หนึ่งต่ำกว่าราคากลางหรือว่าไม่เกินราคางบประมาณแล้วเนี่ยผมคิดว่ามีคณะกรรมการในการดูแลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้ถามถามบอกว่ามีการล็อกสเปคหรือไม่เนี่ยผมคิดว่า ในคณะกรรมการที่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 ดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาดำเนินการด้วยการแก้ไขว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นความไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ในสามครั้งแรกเนี่ยมันเกิดจากปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นครั้งที่สี่เนี่ยความรอบคอบแล้วก็ปิดช่องปัญหาเนี่ยเรา ได้ดำเนินการในการที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นกับทางราชการแล้ว
แต่
แต่เรื่องนี้เนี่ยนะฮะหมายความว่าคือผลออกมาอย่างไรก็ตามเนี่ย ต้องมีคำตอบให้ได้ว่าหนึ่งราชการไม่เสียประโยชน์ สองก็คือเครื่องไม้เครื่องมือนั้นก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ล้าสมัยต้องสามารถอธิบายได้นะครับ
มันเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเรามีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบหาความจริงไหมว่า
คือหลังจากที่มีการยื่นหนังสือร้องเข้ามาเนี่ยผมก็ให้หน่วยงานเขาชี้แจง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่งคือผมรายงานผมได้รายงานท่านว่าการไปแล้วในฐานะที่ท่านว่าการมีอำนาจในการในการดูแลเรื่อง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 การอนุมัติงบประมาณเนี่ยนะครับแล้วก็ท่านท่านท่านก็ได้ตั้งคณะกรรมการโดยให้ปลัดกระทรวงเนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนและให้หน่วยงานเขาได้ชี้แจงมาแล้วซึ่งขณะนี้เนี่ยเขาตอบมาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วซึ่งซึ่งผมก็ดูแล้วว่าก็สามารถตอบครอบคลุมทุกประเด็นแต่ถ้าเกิดว่ายังยังติดใจอยู่เราก็มี ผู้ร้องก็สามารถที่จะใช้ใช้ใช้ช่องทางอื่นได้ ซึ่งเราก็ต้องรับฟังนะครับ วันนี้ยังมียังมีที่ไปร้องที่กรรมาธิการที่สภานะครับ ยังจะร้องที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยถ้าร้องมาอีกผมก็จะดูให้นะครับ ก็จะให้ความเป็นธรรมเพราะเรื่องนี้มันมันมันทำทุกมันต้องโปร่งใสอยู่แล้วนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือเรื่องของคุณลักษณะที่เป็นทางด้านเทคนิค อันนี้ก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญมีคณะกรรมการชุดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ผมไม่ทราบหรอก เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคณะกรรมการทางด้านดูด้านเทคนิคเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีเหตุมีผล แล้วก็จะมีคณะกรรมการพิจารณา อันที่สองพูดถึงเรื่องของการดูแลรักษาหลังจากที่หลังจากที่จัดซื้อไปแล้วเนี่ยจะดูแลยังไง หมายถึงว่าการ maintenance ใครที่ยื่นผลประโยชน์ เช่นสมมติว่าบางบริษัทเนี่ยนะฮะจะดูแลหลังจาก maintenance ระยะเวลาการันตีเนี่ยไม่เกิน สอง ปี สาม ปีเนี่ยเราก็ดูเงื่อนไขนี้ว่าอันไหนให้ประโยชน์กับเรามากสุดสมมติว่าบางบริษัทเนี่ยเสนอมาดูแลใน ห้า ปีเลยไม่ต้องอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้คือประโยชน์ราชการได้ อันที่สามก็คือราคา เพราะฉะนั้นใน สาม ปัจจัยเนี้ยก็ก็ก็ต้องมามาวิเคราะห์ว่าคณะกรรมการแต่ละชุดเนี่ยเขาเขาพิจารณากันยังไง ก็ต้องมีคะแนนอยู่แล้ว อธิบดีจะตอบหน่อยไหม
คือนะครับโดยแผนปฏิบัติการฝนหลวงนะครับเราจริงๆมันก็เป็นแผนประจำปีทุกปีซึ่งที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า อากาศและวิกฤตในประเทศไทยมันก็มีมาเหมือนกันทุกๆปีนะก็มีฤดูแล้งฤดูท่วมฤดูฝนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า ในปีหกเจ็ดนะครับเราก็เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เดือนธันวามาแล้วเพื่อแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็แก้ได้ด้วยหนึ่งการทำฝนก็แก้ พี เอ็ม ได้ในลักษณะของการก่อเมฆเพื่อให้เมฆไปดูดซับฝุ่นละอองเราเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เดือนธันวานะครับประมาณวันที่สิบสี่ธันวาบริเวณ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็แก้ปัญหาเฝ้าระวังแก้ปัญหา พี เอ็ม มาตลอดในในระยะ เดือนสองเดือนนี้นะครับแล้วก็จะปฏิบัติการทั้งลูกเห็บทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหมอกควันทั้งไฟป่าเนี่ย น่าจะไปสิ้นสุดประมาณสักเดือนมีนาแล้วจากวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยก็เข้าแผนปกติที่จะต้องทำฝนเพื่อแก้ปัญหาแล้ง แก้ปัญหาฝนทิ้งช่วงนะครับแล้วก็ ทำงานเพื่อเติมน้ำในเขื่อนนะก็ตามแพทเทิร์นและรูปแบบที่เป็นอยู่ทุกปีเพราะงั้นเราก็จะไปสิ้นสุดในการเติมน้ำในเขื่อน ซึ่งการเติมน้ำในเขื่อนนี่ก็อาจจะต้องเติมในฤดูที่ฝนตกเพราะว่าตรงนั้นความชื้นมันดีเพียงแต่ว่าเราไปเพิ่มพลังงานเพื่อเพื่อให้ฝนมันตกเยอะนะครับก็กรณีลักษณะของแผนของกรมฝนหลวงในปีหกเจ็ดครับ
ค่ะการร้องขอฝนหลวงตอนนี้มีเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
มีเพิ่มมากขึ้นครับเพราะว่าช่องทางเราก็มากขึ้นในการร้องขอและโดยเฉพาะเรามีอาสาฝนหลวงอยู่ทั่วประเทศนะครับ ก็ถือว่าวันนี้การร้องขอฝน หลายหมื่นนะครับหลายหมื่นหลายหลายหมื่นรายนะครับเพราะถือว่าวันนี้ฝนหลวงก็ได้ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนและเกษตรกรได้อย่าง ได้อย่างได้อย่างจริงจังนะครับแล้วก็จับต้องได้ คือเอลนีโญก็ก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่น้ำทะเลในเขตมหาสมุทรอินเดีย นะครับหรืออันดามันเนี่ยมันจะเกิด ความเย็นมากขึ้นเมื่อเมื่อน้ำทะเลเกิดความเย็นแต่น้ำแปซิฟิกจะมีอุ่นเพิ่มขึ้น มหาสมุทรอินเดียจะเย็นลงเพราะงั้นลักษณะอย่างนี้ก็จะทำให้ ความชื้นในอากาศ ก็จะมีน้อยลงโดยเฉพาะพลังงานเนี่ย มันก็จะลดน้อยลงการที่ฝนหลวงมีเครื่องบินและมีสารฝนหลวงแคลเซียมเนี่ยนะครับก็สามารถเอาแคลเซียมไปเติมเป็นพลังงานเพื่อจะเร่งให้ฝนตกเพิ่มขึ้นและตกเยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะในฤดูการ ฤฤดูฝนนะ ที่ฝนมีพลังงานน้อยและก็ตกน้อยถึงแม้จะมีความกดอากาศต่ำเข้ามา ก็อาจจะตกน้อยเพราะพลังงานในตัวเมฆมันมีน้อยเราก็จะไปเติมพลังงานตัวนี้ให้มากขึ้นเหมาะที่จะการเติมน้ำในเขื่อนในฤดูฝนตกเพื่อให้เขื่อนได้มีได้รับน้ำเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกได้แม่นยำมากขึ้น คือเอลนีโญมันรุนแรงไม่รุนแรงก็เป็นเรื่องเอลนีโญไปแต่ผมเองในฐานะอธิบดีก็ต้องเฝ้าระวังเหตุการณ์นี้เพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะการเกาะติด และก็ทำงานเชิงรุก ในทุกพื้นที่ ทำตามที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือและมีงบประมาณ อยู่นะครับแต่ความเป็นกรมฝนหลวงก็ต้องบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์แล้วก็ คุ้มค่ามากที่สุด แล้วก็จะดิ้นรนหางบประมาณหาปัจจัยมา มาทำงานให้พี่น้องประชาชน ตามหน้าที่และความสามารถ
ตอนนี้มีเครื่องบินที่ใช้ได้กี่ลำ
ตอนนี้เครื่องบินทำฝนเครื่องบิน fixed wing เครื่องบินเรามีประมาณสามสิบสองลำเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เรามีแปดลำก็รวมแล้วสี่สิบลำ
ใช้เต็มศักยภาพเลยไหม
เกินศักยภาพอีกครับ เพราะว่าเครื่องบินผมถือว่า ถ้าเมื่อไหร่เครื่องบินอยู่บนฟ้าเมื่อนั้นคือคุ้มค่า แต่ถ้าเครื่องบินจอดอยู่กับ กับพื้นเนี่ยอย่างนั้นคือไร้ค่าไม่มีค่าแล้วก็ทำให้เสียโอกาส แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันบินขึ้นบนบนท้องฟ้าตลอด ทั้งกลางวันและกลางคืนได้ด้วยเนี่ยก็จะคุ้มค่าสำหรับ ความเป็นเครื่องบิน
แล้วที่เราสั่งสั่ง <laughs> สั่งมาค่ะ ประมาณกี่ลำคะ
ไม่ใช่สั่งผมไม่ได้สั่งจัดซื้อ
จัดซื้อจัดซื้อ
จัดซื้อจัดหานะฮะไม่ได้ชอบใจแล้วสั่งไม่ใช่นะ
กี่ลำคะ
และเครื่องบินผมจะบอกเรียนพี่น้องผู้สื่อข่าวว่าเครื่องบินไม่ใช่ ทิบดีจะสั่งเอาลำนั้นชี้ได้ไหมนะเครื่องบินจะมาบินบนฟ้าได้ต้องผ่านมาตรฐานขององค์กรระดับโลก เอฟ เอ เอ เกียซ่า อะไรอีกหลายๆอีกหลายๆองค์กรเพราะงั้นไม่มีใครในกรมฝนหลวงหรือในประเทศไทยนี้มาสั่งบอกให้เอาเครื่องบินนั้นมามาบินไม่ไม่ได้นะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้
คืออย่าไปพูด ที่ไม่รู้และอย่าพูดชาวบ้านก็สับสนเพราะงั้นอธิบดีรัฐมนตรีหรือแม้แต่ใครสั่งให้ซื้อยี่ห้อไหนไม่ได้นอกจากว่าเป็นไปตาม ภาระและความต้องการที่เราต้องเอามาทำฝนและมาปฏิบัติ การทำผลได้นะครับเท่านั้นนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการทั้งสองสามชุดที่มาดูแลทั้งนักวิชาการ นักวิทย์นักวิศวกรเรื่องประจำทุกคนต้องต้องมาร่วมเป็นคณะกรรมการ คือจริงๆเนี่ยแผนเดิมก็มีอยู่เก้าเอ่อเก้าลำแต่จะซื้อได้แล้วแปดลำก็เหลืออีกอีกลำหนึ่งอันคือเอ่อซื้อซื้อซื้อเพื่อทดแทนของเก่าแต่เราก็มีแผนที่จะซื้อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เรามีแค่นี้ถ้าเรา อยากจะทำฝนให้มันเอ่อเต็มพื้นที่แล้วเกิดมันเราก็ต้องเพิ่มประสิทธิภาพโดยการซื้อเพิ่ม นะครับ
ต้องต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่อะคะถึง
ประมาณสักยี่สิบกว่าลำ
ยี่สิบ
อ่ายี่สิบกว่าลำแต่นี่มันอยู่ในแผนนะอยู่ในแผนเดี๋ยวตกใจอีกโอ้ อยู่ในแผนไม่รู้ก็จะให้ไม่ให้
ตอนนี้เครื่องบินที่มีอยู่อายุเฉลี่ยประมาณ
<laughs> ตั้งแต่ก็มีเอ่อยี่สิบปีเอ่อยี่เกินยี่สิบห้าปีก็มียี่สิบกว่าปีสิบกว่าปีก็มีฮะ
ต้องซ่อมแซม
ก็มีมันมีเอ่อค่าเวลาช่วงจากเวลาในในในรายละเอียดสเปคเขาจะบอกว่าเครื่องลำนี้จะต้องไปโอฮอนอีกกี่ปีสามปีสี่ปีห้าปีก็มีแต่ละแต่ละรุ่นแต่ละก็ก็ไม่เท่ากันแต่เขามีช่วงระยะเวลาเมื่อหมดระยะเวลานักบินไม่มีทางที่จะกล้าขึ้นไปบิน เขาต้องซ่อมหรือต้องโอฮอนก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเครื่องบินแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็มีข้อจำกัด ในการทำงานนะครับเพราะงั้นเครื่องบินทุกลำต้องอยู่ให้บนฟ้ามากที่สุดเมื่ออยู่ในช่วงเวลาที่บินได้ ครับ
ที่หนูอยากรู้ว่าทำไมจัดซื้อจัดจ้างครั้งที่หนึ่งสองสามแล้วถึงยกเลิกการประมูลแล้วมาครั้งที่สี่ครั้งปัจจุบัน
คือในรายละเอียดเนี่ยก็ผมก็ไม่อาจจะไปให้ข้อมูลได้มากมายนักเพราะว่าผมเป็นอธิบดีไม่ได้ไปมีหน้าที่จัดซื้อจัดจ้าง
ค่ะ
<coughs> แต่ว่ารู้อยู่ว่า กระบวนการที่ทำมาตั้งแต่ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามก็เป็นกระบวนการที่ถูกต้องตามระเบียบทุกขั้นตอนนะครับ การที่เขาไม่มาเขาไม่มาขายเขาไม่มาสู้ราคาก็เป็นเรื่องของ ผู้ขายเครื่องบินผู้ผลิตเครื่องบินตัวแทนจำหน่ายเครื่องบินผมไม่สามารถที่จะไปถามหรือไปหาเหตุหาผลอะไรได้นะครับแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่นะที่ผมจะไปรับรู้ว่าทำไมเพราะงั้นเราก็ดูตามระเบียบว่าเอ้ยมีคนวิจารณ์ไหมมีคนมาแข่งขันไหมไม่แข่งขันก็หาไปเรื่อยๆในฐานะที่เป็นอธิบดีก็ต้องใช้จ่ายงบประมาณที่รัฐให้มาเนี่ย ให้เกิดผลประโยชน์และก็ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เขาให้มา ถ้าผมจัดหาไม่ได้ทำไม่ได้ก็แสดงว่าผมเนี่ยด้อยคุณภาพ
คือหนึ่งสองสามนี้คือไม่มีผู้มาเสนอราคา
ไม่มีความเสนอราคา จะด้วยเหตุผลในเรื่องเงื่อนไข
อืม
ที อาร์ ที่คณะกรรมการก็จะทำก็อาจจะเป็นได้หรือ เป็นเหตุผลส่วนตัวที่เขาไม่สามารถมาพร้อมมาขายเราก็ได้เพราะก่อนหน้านั้นเขาเขายังมาขายอยู่ ถูกไหมอาจจะเป็นเรื่องราวของภาวะสงครามที่เขาอาจจะผลิตเครื่องบินไม่ได้แล้วมาผูกสัญญาไว้แล้วก็ผลิตเครื่องบินได้ส่งมอบไม่ได้เขาจะอาจจะโดนปรับก็เป็นได้หรืออาจจะเหตุผลอื่นๆที่เขาไม่สามารถเพราะมาขายกับรัฐเนี่ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ขายกับเธอกับฉันนะ
อ่าจ้ะ
ต้องโดนปรับและโดน เสียหายอะนะ
ข่าวดีดี กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง